มีแฟนแล้ว มดดำ คชาภาหลุดแจ็คกี้ ชาเคอลีนมีแฟนแล้ว พระแม่บีมาติกาช่วยสำเร็จแฟนๆเม้นสนั่นรีบแย้งทันทีแบบนี้ เล่นเอาหลายคนจับตามองไม่น้อยหลังนักแสดงสาวแจ็คกี้ ชาเคอลีน ไปร่วมดินเนอร์หรูกับพระแม่บีหรือบีมาติก้าและแก๊งเพื่อน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสาระตั้มยูทูบเบอร์นักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารและหมู่บ้านดังย่านนนทบุรี จนคนชงว่าหรือพระแม่บีจะเริ่มจับคู่ให้สาวแจ็คกี้แล้ว แถมเคมียังเข้ากันและตรงสเปคฝ่ายหญิงมาก ล่าสุด 11 มกราคม 2567 มดดำ คชาภาได้หลุดเมาส์ในรายการข่าวใส่ไข่ หลังสาวแจ็คกี้ไปร่วมรายการพูดคุยกับพระแม่บีในรายการแฉเล่าโมเมนต์ที่ไปดินเนอร์กับสาระตั้มในวันนั้น ซึ่งก็มีการแลกไลน์ไว้สานสัมพันธ์ต่อฝ่ายชายเป็นคนขอเองงานนี้เลยมีคนลุ้นว่าหรือคนนี้จะเข้าวิน ซึ่งมดดำก็บอกว่านางมีแฟนกำลังคบหาดูใจอยู่ยายบีเป็นคนหาให้ยายบีกับแฟนยายบี อย่างไรก็ตามก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบหลายคนก็บอกว่าแจ็คกี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสาระตั้มแล้วว่ายังไม่ฟันธงขอคุยกันไปก่อนน่าจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนกันแต่ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันเพียบอยากเห็นสาวแจ็คกี้มีแฟนอาทิเมื่อวานยายแจ็คกี้ยังเป็นภรรยาทิพย์พี่เกรซอยู่เลยนะแอด5555เขาสัมภาษณ์อีกรายการรู้จักกันแค่วันเดียวแจ็คกี้ให้สัมภาษณ์เองหนึ่งในใจยังเป็นพี่เกรซเพิ่งรู้จักกันเองยังไม่ถึงไหนเลยให้เวลาเขาหน่อย และอื่นๆส่วนงานนี้จะเลื่อนสถานะหรือยังนั้นก็คงต้องรอฟังจากสาวแจ็คกี้อีกครั้งแล้วล่ะค่ะ